สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน คนมาหับอัน เอฟ ซี แล้วก็พากันมาแหวกินเผอก่อนเด้อเพียงเด้อกินเผอ ฝั่งลาวนี่แหละใกล้ๆโรงเรียนน้องลุงนี่แหละมาฮอดเซโนแล้ว เมฆก็ไปนำได้พากันขี่มอไซค์ อาร์ตสามไปกับนางมน วาน เอฟ ซี เฮาพี่น้อง เอฟ ซี ตัวยงเลยเด้หูทุกช็อตได้ <laughs> เอฟ ซี เอา นี่จ้า หวัดดี เอฟ ซี เนี่ยจ้า <laughs> เอฟ ซี หวัดดี เอฟ ซี เอฟ ซี หวัดดี เอฟ ซี มาแวะกินเพอแล้วเพียงเด้อก็เลย ดื่มกันนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังสิไปอันกินอยู่อยู่เฮือนอยู่ ป้าผู้เจ้าของห้านยังไปเก็บผักอยู่ <laughs> บรรยากาศห้านนี่มันโล่งดีจังพาแวะห้านนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่อึดอัดนะ เพราะว่าเราก็ขายกับข้าวกับน้ำทุกอย่าง มีฮอดเพลงให้ร้องผู้เด้คาราโอเกะพร้อมอยู่นี่ <laughs> คันไผอยากร้องเพลงก็มาร้องได้พี่น้องอยู่ในนี้นะ เราก็มาแต่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยอุดรเด้อมาแต่อุดร แม่ก็สิอีกสะอ้อยผู้ดีใจ มาพี่น้องซดเบียร์กัน ซดเบียร์กันกับ เอฟ ซี จ้าทุกคน ผู้ใดมักก็มาหาเราเด้อพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ตอนนี้มันอยากมืดเลยเด้อฟังนี่พี่น้อง มาจ้าเบียร์เย็นๆ
เอฟ ซี มาจากโคราชด้วยนะ
เอฟซีมาจากโคราช
เหมือนยาโมอ่า
พี่มาจากโคราชบอก
ได้
อ๋อ ป้าพี่น้องเบิ่งน้องเมฆแน่อ้าว
อ่า
คน
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยคู่กันดาแล้ววะดูนู่น
สงสัยอัน มัก มักอันมักปลาบี้
อ่า
<laughs> มักปลาบี้
อันนี้สองสาวมาจากโคราชนะ
ชนแก้วชนแก้วเออ
มาเยี่ยมพี่อ้นนะคะ บรรยากาศดีมาก
มันโล่งอยู่นี่นะ คันไปห้างอื่นยันแบบอึดอัดนะนะกำลังคามันอยากอันต่ำๆอยู่นี่มันโล่งดี ลมเย็น ตอนแรงๆจังสิพาไปเลาะตลาดแรงต่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ตอนนี้เฮา ดื่มกันอยู่นี่ก่อนพาเพิ่นกินเผอก่อน อยากชิมเฝอลาวเพิ่นว่า อ้าว
ปีหอมมาก
มาแล้วพี่น้องเอ๋ย เจ้าของห้านเพิ่นก็ให้บ้างหลายๆพี่น้องเอ๋ย เต็มถ้วยพุ่นแล้วพุ่น
เยอะอร่อยนะ เต็มที่
กลัวไม่อิ่มว่าซั่น
เดี๋ยวก่อนแบ่งก่อนป้า เดี๋ยวเติมทีหลัง
โอ้นบ่ได้เอานำได้ข่อยให้กินแต่ยอดมันพี่น้องข่อยกินยอดเข่าได้ข่อยบ่ได้กินอันนี้ได้ พุ่นเต็มถ้วยเบิดของไผก็ดี เอาให้หมดเด้อ เอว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 มาไหมมาดินี่มาดินี่มามาเมื่อกี้นี่เว่าพิษพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่โคราชกันเด้อบ่แม่นแต่มาอุดรเด้อมาแต่โคราชลืมลืม เอฟ ซี มาแต่โคราชจ้าอ่ะอันนี้ของเมฆเมฆบ่กินซ้ำพี่น้องเอ๋ยนะบ่กินซ้ำมาแล้วเอื้อยเขาก็มาแล้วพี่น้อง
อะไรลูกอะไร
ซื้อมาแต่ไซนี่
อืม
นี่แหละนี่แหละ
กินไม่หมดหนูกินไม่หมดให้
มนบ่ฮู้สิพาแวะห้านใดห้านนี่แหละแบบมันโล่งที่สุดนะนะ
เรายังเปิดอยู่นะ
ห้านเนี่ยโล่งที่สุดแล้ว
ไม่ไม่ได้กินเหลือแต่แบ่งไว้
เอาน้องมนดีกว่าน้องน้อง
อืม
น้องมนน้องมน
มน เรียกมนเฉยๆก็ได้ค่ะน้องมนเป็นยา
ไม่เอาเราชอบเรียนน้องมน
ต้องเรียกน้องน่ารัก
<laughs>
จ้าเบียร์ไหม
แนะนำชื่อก่อนยังไม่รู้จักชื่อ
อ่าเอาไป อันนี้ชื่อพี่แพร
พี่แพร
พี่แพรอันนี้พี่แป้ง
พี่แป้ง
อันนี้พี่บี้
พี่บี้
เนี่ย F อันเนี้ย เอฟ ซี ตัวยงของครอบครัวน้องอ้นเลย
เหรอคะ
อุ้ยตามตั้งแต่ไหน
ดูทุกช็อตดูทุกช็อต
แต่อยู่บ่อกุ้งนู่นนะ
ดูทุกช็อต
น้องอ้น
น้องอ้นด้วยน้องมนด้วยหมดเลยทั้งบ้านเลย
อยู่คนนี้แหละตาม
คนนี้แหละคนนี้แหละตาม
เอฟ ซีตัวยงนะนี่
เออค่ะ
ทำไมหน้าตาเหมือนกันเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
เป็นพี่น้องกัน
ลูกพี่เขาเรียกอะไรลูกพี่ลูกน้องเออ
พี่น้องกันแต่ชาติไหนไม่รู้
ค่ะ
เป็นคนสวยๆนะ
เป็นเป็นยังไงตำแซ่บบ่
แซ่บค่ะอร่อยอร่อย
อืม
แซ่บร้านนี้บอกว่าตำแซ่บเด้อสิบอกให้
อร่อยค่ะ ขายเฟอร์นำใส่
ฮะขายเฟอขายขายข้าวผัดขายโอ้เพิ่นขายทุกอย่างอ่ะแหละจักกะโตเพิ่นจักเพิ่นขายจักหยังบ่ฮู้
ขายแมนตื้อละที่นี่
ฮะ
ขายแมนมาเลย
ขายอยู่บ่เจ้าของร้านนี่ขายอยู่บ่โอ้ข่อยสิซื้อเอานี่นะข่อยสิซื้อยี่สิบบาท
ได้ค่ะได้ได้ได้ไปตลาดซื้อมาให้กัน
เมนูเมนูที่ ดูเมนูที่บ้านพี่มนต์บ้างที่อ้นน้องอ้นทำเอา
เอาที่
ที่
น้ำ
แซ่บแม่นบ่ข้าวผัดก็แซ่บน้องเมฆสั่งมาให้น้องเมฆน้องเมฆบ่กิน
ตัวเขาพัดหลานกิน
โอ้ยจัดโลดเมฆบ่กินเสียดาย
ไม่พอแล้วอืมเอาไปห่อไม่เป็นไร
ฮะ เอาซะ
เดี๋ยวกินมากไม่ได้เดี๋ยวไปกินที่บ้านไม่ได้
เห็นแล้วเห็นสายเข้าแล้ว
ที่นี่มีไฟแล้ว
เห็นสายเข้าแล้ว
มาแล้วมันขึ้นเลยไวไฟ
เพิ่นมาแต่อันอันน่ะพี่น้องโคราชเด้อโคราชบ่แม่น
ชาวโคราชจ้าโคราชไม่ใช่อุดรค่ะโคราช
บ้าน
ลืมลืม
โคราชบ้านเอง
เมืองย่าโม
ลืม
เมืองย่าโม
ค่ะเมืองย่าโม
โคราช
ลูกลูกสาวย่าโมมาเที่ยวเมืองลาว
อยู่อันในเมืองเลยแม่นบ่
ใช่จ้าใช่
ในเมืองเลย
มีโอกาสได้ประกาศ
วันนี้สาว วันนี้สาวโคราชมาหาพี่มน
เพื่อมีโอกาสที่ไปหา
ทำไมมีแต่คนสวยๆสาวโคราช
ไม่จริงไม่จริง
จริงอะเนาะ
คิ้วก็มีแต่คนสวยๆคิ้วก็ไปทำมานี่
นี่ก็เขาเขาเพิ่งไปทำก่อนมานี่ไงรู้จะมาหาตัวเองเขาก็
สวย
รู้จะมาหาตัวเองเขาก็ไปทำ
อันนี้อยากอยากอยากเบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ยอยากเบิ่งการ์ตูน
เออสวย ไปเดี๋ยวรอ
ใครเป็นคนขับรถมาจากโคราชนี่
นี่โอ้
พี่เพพี่เพ
แกขับรถได้ไปเมิดแหละไม่เป็น
เก่งเก่ง
บ่เมื่อยบ่
ค่ะ
<laughs> เมื่อยอยู่
เชียงใหม่ยังไป
ชอบเที่ยว
ชินละอ๋อ
ขับคนเดียวเลยเหรอคะคนเดียวชอบเที่ยว
เป็นคน คนเดียวคนเดียวชอบเที่ยวจากโคราชเลยคนเดียวเลย
เก่งมากเลยแล้ว
สาวลูกยะโม
ใจถึงเนี่ยนะเนาะ
อ่ะพี่น้อง
ไปสาวลูกยะโม
ใจถึงจริงๆนะหนูบอก
ไปหมด
ว่ามาก็มาเลยเนาะ
เอาเป็นคนที่ว่าแบบพูดแล้วก็
เงียนอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ยจะว่าข่อยว่าสั้นว่าซี่เด้อ
เออ ไม่มาแล้ว ค่ะ
พร้อมก็มาเลย
หนูชอบใจไม่ใช่อะไรนะไม่
พร้อมก็มาเลยนี่เป็นคนตื้อของคนนี้
ไม่บาง ไม่บางที เอฟ ซี เขาก็อยากมาแต่บางทีก็ติดนู่นติดนี่ติดนี่ติดนู่น
อ่ะบ่ได้มักปานใดเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มักปานใดหากินอยู่
ผมไปติดฮอตปอต
เนาะเมฆเนาะ
ติดฮอตปอตไปเลย
อะไรบไดมักปันใดกินอยู่
บ่ได้ชอบปานใดอ่า เอาเวียนแล้วบ่ได้มักปานใดหากินอยู่
เออบไดมักปันใด
พร้อมก็มาเลยไง
ค่ะ
พร้อมก็มาเลย
หนาก็อยากดำๆแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ
จริงๆอะที่ได้ติดต่อกันน่ะหนูมาต้องขอบคุณแฟนคลับพี่มนต์ ไม่ต้องพี่มนต์น้องมนต์
ค่ะน้องมนเขาชอบเรียกอย่างนี้แหละ
อืมเพราะว่าไม่แฟนแฟนคลับน้องมนต์น่ะเป็นคนบอกชื่อเฟซน้องมนต์ถึงได้ทักเข้าไปไม่งั้นก็พี่ก็รู้พี่อ้นยุ่งไงไม่มีเวลา
ค่ะ น้อง
น้อง
คุย
อ้นน้อง
อ้นน้อง
เออน้อง
อ้นเออไม่
อ้น
อ้นรู้ว่าน้องอ้นรู้ว่าไม่มีเวลาคุยไง
เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะ
แล้วแฟนคลับแฟนคลับน้องมนต์แหละเป็นคนบอกว่าแฟนคลับหนูว่าน่า
<laughs> น้องอ้นยุ่งว่าซั่น
ยุคเก้าศูนย์ยุคยุคแปดนั่นแหละได้หมด
ยุคเก้าศูนย์ หนูชอบ
ตอนนี้กำลังจะบรรเลงจะร้องเพลงกันเด้อทุกคน เพิ่นสิฟังก่อนเพิ่นว่าอยากได้โซมซานก่อนเพิ่นว่า
ฟังฟัง
สงสารลืมนะ
อะไรเจ้าพจักโซมซานไปทางใดเดี๋ยวนี้
ไปเรื่อย
เพลงมาแล้วนะสงสารมาแล้ว
เฮ้อ
ๆเห็นไหมคนไม่
เห็นไหมล่ะคนไม่
โซมซานไปทางใดเดี๋ยวนี้
ดื่ม
คนไม่ดื่มอะตลอด
เอาโซมซานก่อน ทางนี้เลยโซมซานมาลาว <laughs> โซมซานมาลาวจ้าทุกคน
สนุกสนาน
มาแล้วพุ่น เมฆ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 
เจอตัวจริงแล้วเป็นไงบ้าง น่ารัก เจอในจอแล้วมันแรงนะ
<laughs> ในจอมันแรงเหรอ
มันเรียก
มาแล้วบรรเลงแล้วทุกคน
จอยเจอในจอหนูมันแรงมากเลยนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยจบไปหลายผลงานเพลงกันแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
โทรศัพท์ไอ้ดำ
คลิปนี้มีแต่อ้นกับมนและร้องเพลงให้
ของหนูไม่
เอฟ ซี ฟัง โอเคจ้าทุกคน
อ๋อ